Like Nastya.
ลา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  <gasps> ไข่ซุ่ม
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
พี่กระต่ายหนูขอไข่ฟองหนึ่งได้ไหมคะ
ได้เลย ถ้าเธอซักอันนี้ฉันจะให้เธอ
โอเค
อืม
พี่กระต่ายใส่ถุงเท้าอย่างนี้เหรอ <laughs> อืมนี่อะไรเนี่ยใส่นี่ด้วยเหรอ <laughs> เฮ้ยพี่กระต่ายเสร็จหมดแล้วค่ะ
เธอเลือกได้หนึ่งอัน
ขอบคุณค่ะ
ด้วยความยินดี
อืมอ่ะว้าวเฮ้ยอยากได้ไข่อีกอ่ะ
โอ้หวัดดี
พี่กระต่ายหนูขอไข่อีกฟองได้ไหม
เธอจะตัดหญ้าไหม
สบายมากเรียบร้อยหนูขอไข่ฟองหนึ่งนะ
เอาไปเลย
สีเหลืองดีกว่าอืมอืมอะไรอยู่ข้างในเนี่ยฮะกล้องจุลทรรศน์ฮะสุดยอดเลย
ช่วยด้วย ช่วยฉันที มีงูอยู่ตรงนั้น
งูเหรอไหนไหน
นั่นไงล่ะ นั่นไง
เจ้างูมานี่อ๋อไม่ใจร้ายใช่ไหมอืม
อู้ ได้เลย เธอเอาไข่ได้อีกใบหนึ่ง
เย้ไปก่อนค่ะ
บายบาย
ว้าวเห็นเต่าทองชัดแจ๋วเลยมีแต่ของเจ๋งๆอยากไปหาพี่กระต่ายอีกอะฮะไข่หายไปไหนหมดพี่กระต่ายพี่กระต่ายอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่เองพี่กระต่ายหนูอยากได้ไข่อีกฟองนึงอะ
อืมอืมฉันไม่ให้ ฉันมีนิดเดียว
อืมก็ได้เก็บแครอทกัน อึบอึบ อะอึบ อึบ เดี๋ยวพี่กระต่ายก็มา
<gasps> แครอทนี่ มาแลกกันเถอะ ฉันให้เซอร์ไพรส์เธอและเธอให้แครอทฉัน
เอาสิ
ขอบคุณนะ บ๊ายบาย
ว้าว เห็นดาวเลย ว้าว น้องแมว น้องแมวมีปีกด้วย ว้าว เฮ้ยได้น้องแมวอีกตัว บ๊ายบาย Next video. ฮะ มีของมาส่ง ยูบีฮะ อะไรเนี่ย ว้าว
อื้อหือ
พ่อคะ นี่พ่อเป็นอะไรคะ
เฮ้อพ่ออยากได้รถใหม่เหมือนกัน
ฮะ ลองดูซิเราเก็บเงินได้เท่าไหร่
<gasps> ขอบคุณนะลูกรัก
ไม่เป็นไร
ดูสิว่าพ่อซื้อรถอะไรมา
ไม่ค่อยอ่ะ
ลูกไม่ชอบอะไรเลยนาสยา
อืม อ๋อ สไปเดอร์แมน จู ซูเปอร์แมน พ่อต้องชอบแน่ๆ พ่อคะ มีเซอร์ไพรส์ค่ะ
ว่าไง
<gasps>
นี่มันอะไรกันเนี่ย แล้วจะเข้าไปในรถได้ไงล่ะเนี่ย ซูเปอร์แมน หวัดดี เข้าทางนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน เราคงต้องเข้าจากหลังรถแล้วล่ะ <gasps> จะขับรถยังไงมองไม่เห็นอะไรเลย เราจะต้องแกะสติกเกอร์ออกนะ
อืม
ลูกจะมองเห็นได้แล้ว อืม
เอ้ยยายายา หยุดเดี๋ยวนี้นะ
โอเคเรามาสงบศึกกันเถอะนะ แทนที่จะเป็นสติกเกอร์ นี่คือที่นั่งเจ้าหญิงของลูก
หายเจ้าหญิง เพื่อนๆฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย บินแล้วนะ Next video. ไอศครีมกับเค้กเย็นชื่นใจ มาซื้อกันแล้ว มาแล้วแล้ว
อา
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
คุณลูกค้ารับเค้กหรือไอศครีมคะ
โอ้ ดูสิ นั่นอะไรน่ะ
ไหน เอาคืนมานะ ทำไมทำอย่างนี้เนี่ย
สายไหม อยู่ไหนเนี่ย
สายไหมไหมคะสายไหม สายไหมไหมคะ
ฉันอยากได้
แย่จัง พอกันทีฉันจะแจ้งตำรวจคุณตำรวจมาจับคนร้ายหน่อยค่ะ
สวัสดี ฉันกำลังไป เกิดอะไรขึ้นครับ
โจรขโมยของฉันไปหมดเลย
ไปตามหาพวกมันกันเถอะ
อย่าขยับนะ
โอเค เรียบร้อย
เข้าคุกไปซะ นานๆเลยห้านาที
โอ้ ว้าว
ไปจับโจรอีกคนนะ
ใช่
เข้าคุกไปเลยห้านาที
โอเค โอ้ อา โอ้
คุณตำรวจคะกินไอติมดีกว่าฉันเลี้ยงเอง
เย้
อันนี้ของคุณอันนี้ของฉัน
อืม
Next video. ตาพ่อ เย้ เย้ นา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 
โอ้คิดออกแล้ว พวกเรามาเล่นกันเถอะ
เย่เย่เย่เป็นไงล่ะ <laughs> ดูหนูนะพ่อ เย้ล้มหมดเลย <laughs> ลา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  ชนะแล้ว
<laughs>
สุดยอด
เฮ้ย มาเล่นกัน
ลองดูก็ได้
ตอนนี้ลูกเป็นผู้รักษาประตู ชนะแล้ว
อืม เล่นอันนี้ต่อ
ง่ายมาก
<laughs>
<laughs> โอ้ย
เฮ้ยขอโทษค่ะขอโทษ หนูชนะอีกแล้ว เย้ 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 อืม
โอ้ ไปกันเลย
ชนะอีกแล้ว รางวัลใหญ่สุด คุณพ่อหายไปไหน พ่อทำอะไรอ่ะ นี่แน่ <laughs> นี่แน่ <laughs>
Nastya เพื่อน
โอเค
อู้
Next video. ป๊าป๊า
เกิดอะไรขึ้นฮะลูกรัก
หนูอยากจะเป็นช่างภาพบ้างอ่ะ
โอเคได้เลย นี่กล้องถ่ายรูปให้ลูกนะ
ว้าว
ไปกันเถอะพ่อจะพาไปดูอย่างอื่นไปกันเถอะไปกันเถอะเร็วๆเข้าไปเลย
นี่อะไรเนี่ย
สตูดิโอถ่ายรูป
ว้าว Oh yeah, oh yeah.
ลูกเริ่มงานของลูกได้เลย สวัสดี
เชิญนั่งตรงนี้เลยค่ะ อืม ต้องแปรงขนซะหน่อยนะคะ ยิ้มเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
โอ้พระเจ้านี่มันอะไรเนี่ย นี่มันแย่มากๆเลยมันแย่มากๆฉันจะไม่กลับมาที่นี่อีกแล้วสวัสดีครับผมต้องการรูปสำหรับพาสปอร์ต
มา มาเชิญเลยค่ะ อ่าพร้อมนะคะ
นี่รูปเสร็จหรือยัง ถ่ายอีกรอบเถอะนะ
อ่าพร้อมนะคะ รอก่อนนะ นี่ค่ะ
ตอนนี้รูปได้แล้วใช่ไหม นี่มันรูปอะไรกันเนี่ย ถ่ายรูปของผมแบบปกติธรรมดาสิครับ
ไม่ต้องกังวลนะคะ
ได้สักทีนะ อะไรกัน นี่มันคืออะไรเนี่ย มันคืออะไรกัน เอารูปของคุณคืนไปเลยนะ
ทำไมเขาไม่ชอบล่ะ สวยจะตาย หูหูป๊าป๊า
เป็นยังไงบ้างล่ะลูกรัก เกิดอะไรขึ้นฮะลูกรัก
หนูไม่อยากเป็นตากล้องแล้ว หนูอยากเป็นจิตรกรค่ะ
จิตรกรเหรอ โอเค ได้เลย อันนี้เอาสีไป แล้วก็ขอให้โชคดีนะลูก
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ คุณวาดรูปคนได้ไหมครับ
สวัสดีค่ะ ทำได้แน่นอนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ชอบไหมคะ
นี่มันคืออะไรกันฮะ
ก็มันเป็นรูปของตัวคุณเองไง
เอารูปของคุณคืนไปเลย ผมไม่ต้องการ มีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้วล่ะฮะลูกรัก
หนูไม่อยากเป็นจิตรกรอีกต่อไปแล้ว หนูอยากเป็นนักเต้นบัลเล่ต์
โอเค เอาไปเลยนักบัลเล่ต์
เอ้ย ปวดขาจังเลยค่ะพ่อ เจ็บไปหมดแล้วอ้าป๊าป๊า
ลูกรักเกิดอะไรขึ้นฮะ
หนูไม่อยากเป็นนักบัลเล่ต์แล้วค่ะ
หรือเป็นบล็อกเกอร์ไหม
อ้าเอาสวัสดีเพื่อนๆทุกคน นี่ก็คือช่อง Stacy กดติดตามที่ช่อง Stacy ได้เลย